สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า ตัวของการเผื่อนะกระเผื่อการปูกระเบื้องนะครับกระเบื้องหรือวัสดุอื่นๆนะครับ กับ วัสดุสถาปัตย์งานทางสถาปัตย์และโครงสร้างนะครับผมเรามาดูกันนะครับ การก่อสร้างนะครับการก่อสร้างเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่า เท คอนกรีตนะฮะงานโครงสร้างเนี่ย ทางวิศวกรโครงสร้างคำนวณออกมาแล้วนะครับหน้า depth คานที่รองรับน้ำหนักได้อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็น ความลึกของคานประมาณ40นะก็ต้อง control ไว้ระดับ40นะครับพื้นอยู่ที่เท่าไหร่พื้นอาจจะอยู่ที่15เซนพื้นก็ต้องเป็น15เซนนะครับผมแต่บางทีอาจจะไปลดพื้นนะครับลดพื้นเพื่อเผื่องานสถาปัตย์ไว้พื้นก็หายไปเหลือ10เซนแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องซึ่ง อาจจะมีหลายๆที่ที่ทำกันหรือจะอาจจะไม่มีเลยหรืออาจจะเป็นการเคลียร์ปัญหาที่ดีเลิศไม่มีการลดไม่มีการต่างๆถ้า บริษัทไหนที่มีการ คิดไว้ล่วงหน้าก่อนทำงานเนี่ยก็จะ วางแผนไว้ ก็จะดีนะครับก็ลดขั้นตอนลดปัญหาได้เยอะอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่เป็นงานโครงสร้างนะครับ อันนี้ผมนำแบบมาใส่ไว้อันนี้เป็นพื้นเนาะเดี๋ยวผมอาจจะลบไปดูนะฮะ นี่เป็นพื้นเป็นห้องพักนะที่ บริเวณที่ห้องพักต่างๆเขากำหนดให้บวกเป็นบวก40บวก40คือ FFL ก็คือ floor finish level นะครับก็คือระดับของพื้นนะครับระดับของพื้นที่สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วแต่คานตัวนี้คานเท่าไหร่เราก็มาดูคานกันดูนะครับคานตัวนี้เท่าไหร่ คาน400นี่คาน400คานซอยคานอะไรก็แล้วแต่นะเป็น400นะฮะ พอ400แล้วเนี่ย บริเวณนี้นะครับ พื้นกำหนดเท่าไหร่นะครับพื้นกำหนดที่15เซนพื้น15เซน ผนังไอ้ตัวนี้ก็คือตัวผนังว่าไอ้ตัวกระเบื้องนะกระเบื้องต้อง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กระเบื้องต้องอยู่ที่ระดับบวก40ส่วนตัวนี้ เป็นระเบียงนะครับระเบียงก็จะเป็นบวก30นะบวก30นะส่วนตัวเนี้ย กระเบื้องทั่วไปเนี่ยมีความหนาประมาณบางทีก็แล้วแต่ยี่ห้อนะตั้งแต่5มิล8มิลแล้วแต่นะเราก็ถัวเฉลี่ยครับประมาณ1เซนนะบวกลบนะบวกลบ1เซนบวกลบความหนาของกระเบื้องนะ ถ้าเราปูด้วยปูนกาวสมมุติว่าเราทำ finish ดีตัวนี้นะนี่เป็นพื้นเลยนะพื้นที่ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมยืดพื้นมาให้เต็มนี้ก่อนนะ นะครับ อันนี้เป็นพื้นบอกโอ้โห ช่างฝีมือมาก ซึ่ง จับกล้องระดับและก็ grinding อะไรเรียบร้อยหรือขัดมันหรือขัดอะไรเรียบร้อยพื้นเป็นแฟลตเป๊ะเลยเราสามารถปูด้วยปูนกาว แล้ว control ระดับที่อันนี้ได้เลยอันนี้แบบโคตรฝีมือนะฮะโคตรฝีมือตัวนี้เราก็อาจจะเผื่อน้อยหน่อยอาจจะลดระดับไว้ประมาณเซนหนึ่งเซนหนึ่งเพื่อเหลือที่ตัวนี้ไว้นะครับอันนี้ปูนกาว2มิล ปูนกาวสัก2มิลแล้วก็กระเบื้องอีก8มิลเป็น1เซนเผื่อไว้ประมาณนี้นะครับก็ลดระดับโครงสร้างไว้แต่ลดระดับโครงสร้างตัวนี้เป็นโครงสร้างนะครับตัวนี้ก็ต้องลดด้วยนะครับตัวนี้ก็ต้องลดด้วยลดเพื่ออะไรเพื่อ ให้มันมีพื้นที่นะครับให้พื้นที่พื้นตัวนี้ไปวางตัวนี้แล้วก็พื้นที่ของโครงสร้างไม่หายไปนะครับผม ในอีกกรณีนึง เรื่องนี้นะฮะเป็นไง ตัวนี้ บอกว่าเฮ้ย กันไว้ก่อนดีกว่าไหมตัวนี้พื้น15เซนเหมือนกัน อันนี้เราบอกว่าเทท็อปปิ้งก่อนแล้วปรับระดับ หรืออาจจะลักษณะเป็นปูอาจจะปูขี้หนูปูขี้หนูหรือปูนซาลาเปา ปูนซาลาเปาก็ทำไปปูไปนะครับแล้วก็ใช้ ปูนกาวทาตัวแผ่นกระเบื้องแล้วก็ปูทับไปแล้วก็ปรับระดับไปเรื่อยๆนะครับก็ อันนี้ก็จะมีพื้นสำหรับ mortar หรือปูนทรายอาจจะมีเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้บวกลบบางทีพื้นเราทำไว้เทเป็นวงกว้างอาจจะมีบวกลบ3เซน4เซนไม่ต้องมาตามสกัดนะครับก็อาจจะบวกลบ2เซน3เซนอะไรแบบนี้นะครับเราก็เผื่อไว้สัก5เซนอันนี้ เป็นไม่ใช่ปูนเป็นปูนเป็น งานสถาปัตย์นะอันนี้เป็นงานโครงสร้างเพราะฉะนั้นโครงสร้างก็ต้องลดลงเสร็จนี่ผมก็แนะนำว่านะครับว่า เป็นงานกระเบื้องนะครับเป็นงานกระเบื้องเนี่ยให้พยายามลดโครงสร้าง โครงสร้างผิวประมาณ 4-5 เซนนะครับ 4-5 เซนนะฮะเนี่ย 5-6 เซนด้วยซ้ำไป อย่างน้อยก็มีพื้นที่ประมาณ5เซนแล้วกันขอเป็น5เซนรวม finish ด้วยนะฮะ ก็จะมีพื้นที่ mortar ประมาณสัก4เซนพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเขามาตรวจงานเขาตรวจจากอะไรครับตรวจจาก finish นะครับ เวลา ตรวจงานตรวจจาก finishing ก็คือผิวพวกนี้นะครับว่าระดับมันได้ไหม control ระดับได้ไหม บางแห่งก็มีเสียงสกัดอยู่ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยเพราะว่ามันต้องสกัดผิวให้ได้ระดับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เราไม่ control ระดับ งานฝ้าเขาก็ระดับเดิมงานฝ้าเขาระดับเดิมเสร็จปุ๊บ ตัวเนี้ยระหว่างท้องฝ้าจนถึงพื้นเนี่ย ระดับมันไม่ได้นะครับถ้าเป็นคอนโดฝรั่งเนี่ยเขาวัดกันเป็นเซนนะครับเขาคิดกันเป็นเซนก็คืออาจจะพื้นตัวภายในห้องเนี่ยมันขายเป็นตารางเมตรนะครับตารางเมตรเท่าไหร่ก็ขายเป็นตารางเมตรมันก็ตารางเมตรมา ยิงเหลือตัวนี้ได้เท่าไหร่ก็คูณไปเลยคูณตารางเมตรละ 500,000อะไรประมาณนี้คอนโดที่หรูๆอะไรแบบนี้นะก็จะคิดเป็นตารางเมตร พื้นที่จะสอย ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาที่ ลดโครงสร้างไว้เนี่ยก็ควรจะลดเผื่องานกระเบื้องประมาณ4เซนถึง5เซน4เซน5เซนถ้าเป็นแกรนิต แกรนิตแล้วก็แกรนิโต้แกรนิตที่มันแกรนิตมันแกรนิโต้แกรนิตที่มีความหนาประมาณ2เซนเกิน2เซนเนี่ย2เซนอาจจะปูลดระดับลึกลงไปอีก7 ถึง 8เซนด้วยซ้ำนะครับเพื่อลดโครงสร้างเพื่อไม่ให้โครงสร้างมันเสียรูปนะครับตัวนี้ครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปเสร็จแล้วโอ้โหต้องไปลดโครงสร้างไปสกัดโครงสร้างลงไปอีกตัวนี้ก็ไม่ได้แหละใช่ไหมฮะความสร้าง ไอการรับน้ำหนักของเขาที่วิศวกรเขาคำนวณมามันก็ไม่ได้แล้ว จากเท่าไหร่จะลดลงไปประมาณ15เซนเงี้ยโอ้โหมันก็ไม่ได้แล้วอันตรายมากนะครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นเหมือนกระดูกนะฮะเราทำงาน finishing หรืองานสถาปัตย์เนี่ยเราต้อง คำนึงถึงงานโครงสร้างด้วยนะครับเพราะว่าถ้า บางทีสวยงามมากเลยสักวันหนึ่งมันถล่มลงมาถึงได้รู้ว่าโอ้มีการ ใส่โครงสร้างมันไม่แข็งแรงพอเพราะว่าเราไม่ได้ไป ลดระดับไว้ทำให้หน้าตัดของคานหน้าตัดของพื้นหายไปนะตรงนี้ก็จะรู้ก็ต่อเมื่อตึกพังนะตึกพังไปแล้วแล้วก็มีการมาตรวจเช็คหรือมาตรวจสอบกันครับผมอยากให้ใส่ใจเรื่องการลดระดับของงาน finish นะครับ finishing ต่างๆนะครับผมถ้าเป็นงานพื้นกับงานคานเป็นเรื่องสำคัญอย่างห้องน้ำอย่างพวกนี้ครับลดระดับลงไปคานก็ต้องลดตามไปด้วยนะครับลดตามลงไปด้วยนะครับก็ต้องดูว่าต้องเสริมคานไหมเวลาเราไป combine งานต่างๆแล้วก็ไปเช็คดูว่าตรงนี้สมควรจะเปลี่ยนหน้าตัดคานไหมมีการลดระดับหน้าตัดพวกนี้นะครับก็ต้องคุยกันนะครับว่า งาน finishing สำคัญคือความสวยงามงานโครงสร้างคือความแข็งแรงนะครับผมงานสถาปัตย์นี่ความสวยงามนะครับงานสวยงามแต่งานโครงสร้างคือความแข็งแรงอย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับการวางแผนงานเป็นเรื่องสำคัญ ครับก็อาจจะเป็นบ้านให้อยู่ได้หนึ่งหลังผ่านอะไรมากมายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเจ้าของบ้านก็ดูด้วยได้นะครับสวัสดีครับ